เรือดังเรือดีจากท่าบอท่าบอนาวในนามของเทศบาลตำบลพลสาท่านนายกวิทยาครับพวงส่งเข้าร่วมทำการแข่งขันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬด้วยสายตาตอนนี้เจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยปอน้ำโชคล่องน้ำแดงไล่บทไล่บีไล่ขยี้กับเรือดังเรือดีหนุ่มน้อยหน้ามนคนสปปลาวคนสปปลาวในนามเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงพี่น้องบ้านกล้วยอุดมพี่น้องบ้านกล้วยอุดมเมืองปากสันแฝงบริคำใสไล่บทไล่บีไล่ขยี้ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างขุดต่างคนต่างเคาะต่างคนต่างพายบอกว่าสู้ตายถวายชีวิตสู้ตายถวายชีวิตทีมงานปอน้ำโชคจะแซงได้หรือไม่ได
ดูซิว่าทีมงานปอนำโชคหรือว่าเจ้าแม่บัวลอยปอนำโชควันนี้ผ่านวันนี้มาดีเสียเหลือเกินแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานพลาดท่าพลาดทีในรุ่นในรุ่นสามสิบฝีพายแต่เอาละครับวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานวันนี้ก็ไม่ใช่เมื่อวานเหมือนกันแต่ดูวันนี้ห้าสิบห้าฝีพายทั่วไปเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงดูง่ายๆตัวเรือก็แดงหัวก็แดงเสื้อก็แดงกางเกงก็แดงแต่กางเกงในแดงหรือเปล่าไม่ได้ขอดูกลัวเขาตบเอาเอาละครับล่องน้ำแดงเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าแม่บัวลอยเหมือนจะขี่คอเหมือนจะขี่คอหอมแก้มเจ้าพ่อคำแดงดูสิว่าอยู่ล่องน้ำน้ำเงินไล่กดไล่กดไล่กดไล่อัดไล่อัดขึ้นมาเจ้าพ่อคำแดงหนีพ้นหรือไม่พ้
้
พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นไล่โดนชนดาไล่ปาชนะประจันบานถอยหน้าลอยตาถาทะเลาะถาดวนชวนทะเลาะครับดูสิว่าล่องน้ำแดงเป็นเรือเจ้าพ่อขอพระภัยล่องน้ำแดงเป็นเรือเจ้าแม่ส่วนล่องน้ำแดงเงินล่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือเจ้าพ่อครับบอกว่าทหารตำรวจไม่เกี่ยวนั่งเคี้ยวชิเข็ดกันไปก่อนแต่ดูตามสายตาเรือดีเที่ยวนี้เที่ยวนี้เที่ยวนี้เจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยป๋อนำโชคชื่อฉันนั้นมาจากจังหวัดปทุมธานีแต่รวบรวมกับจังหวัดหนองคายโพสารดินแดนแคว้นพญานาคดูสิว่าเรือดีไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเจ้าแม่บัวลอยเริ่มจะเหลื่อมล้ำนำหน้าเริ่มจะแสงขึ้นมาเริ่มจะแสงขึ้นมาในเมื่อเจ้าพ่อคำแดงตัวเรือสีแดงๆแต่อยู่ล่องน้ำเหมือนก้มหน้าก้มตาผายดูสิว่าระยะสุดท้ายปลายเป้เรือดีเจ้าพ่อคำแดงจะไล่บี้ขี่ทันหรือไม่ทัน
น
ว่าแล้วบอกว่าทันไม่ทันไม่รู้แต่ตัวเรือนั้นคงจะเสียเปรียบกันมากมายเพราะว่าเจ้าแม่บัวลอยเรียกปอนำโชควันนี้ไม่ธรรมดาครับผมชื่อฉันแล้วปอนำโชคนั้นถือว่าไม่ใช่เรือขี้ไก่ไม่ใช่เรือขี้เป็ดถือว่าเป็นเรือแชมป์ตลอดกาลล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบัวลอยบัวลอยบัวลอยจะเพื่อนอยากหิวพอคำแดงก็ก้มหน้าก้มตาลืมหน้ามาบอกเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว สภาพอย่างนี้ไม่ไหว ครับกรรมการ ยกธงให้ ล่องน้ำแดงครับ เจ้าแม่บัวลอยครับปอนำโชคของนายกนะครับว่าที่ร้อยตรีวิทยาครับคำพวงนายกเทศมนตรีตำบล โพสาครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
เรียบร้
ครับ
อย
คู่หกคู่เจ็ด เหลือลากเหลือคู่เจ็ดคู่แปดขึ้นไปเลยครับขุนศึกกับสอนพระราชพรหลวงปู่เงินวิธีสปอร์ตเจ้าพ่อ
ครับ ขอบคุณ
จงใจหารครับเอาขึ้นไปเลยครับเรือท้องถิ่นครับ
สุด